กินหยัง
ไหนอันไหนแปลก
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นหมูยอทอดเจ้า
อ๋อ หมูยอทอดร้านเนี้ย
หมูยอคือกันแต่ตัวนี้จะเป็นพริกไทย
คือกัน อ๋อ อันนี้ขายขายยังไงอะ
เต้าหาพัน
สาวห้าพันอ่ะ อันนี้อันหนึ่ง
มันบ่
หั่นหั่นถ้าทั้งแท่งคงกินไม่ได้
กัดเลย
โอ้กันเลย นี่หั่นให้พี่หน่อย
จะใส่น้ำจิ้มเลยหรือว่าแยก
ใส่ใส่ใส่เลยจ้ะ อืม นะครับ ชิ้นละยี่สิบห้าพัน เราจะมาซื้อทีละชิ้นนะ เรากินหมดแล้วเราก็จะมาอีกรอบหนึ่ง เราจะมาเรื่อยๆ เห็นน้ำจิ้มแล้วน่าจะแซ่บมาก แบบแบบไหนขายดีกว่ากัน
เปิดทานมือเลย
อ๋อ คือคือกันเนาะ
ถ้าก็มาเปิดมือเลย
อ๋อ เพิ่งมาเปิดวันแรก พี่นับว่าพี่โชคดีมากเลยนะ ล่วงไหม จะล่วงไหม ไม่ไม่ล่วงนะ ทุกคนมาช่วยอุดหนุนน้องได้นะครับ อืม เดี๋ยวพี่จะมากินทุกวันก่อนจะจนกว่าจะกลับ
กลับเมื่อไหร่
ยังไม่รู้
ได้
ทีนี้ขอบใจ บ๊ายบายครับ อืม